น้องเฮา ลงมาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดมาทำนะครับมาทำบุญนำกัน
บ้านคำตะไก่ครับ คำตะไก่
เพิ่นว่าบุญนี้บ่มีไผปันแก่เนาะพี่น้องบ่พอแหกเกินได้คือดังไม้พากลาง
ครับ <laughs> หมู่ 12ครับ ผู้ช่วยเฒ่า
คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม
<coughs> เอาเย่
พอหอนไปอิ่มท้องเขาคุณผู้บ่กินเด้อพี่น้อง
<coughs> มาโฮมกันนี่เบิดกลางบ้าน ไอ้ยาย
ฉันใดแท้ก็คือกันนั่นแหละแบ
ครับ <laughs>
รีบมาทานเพียงแท้บุญ
ถ่ายรูปเอาพี่น้องมันครับตะไก่ครับ
ที่ได้แก่ผู้ทานเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เรียนเชิญเด้อพี่น้อง้เรียนเชิญเด้อ
โอ ยายนี่ สวัสดีครับ
บัดนี้
<laughs> ยายสวัสดีครับยายโอ้แม่นแล้วนี่
ฉันจะอวยพรให้
ทำบุญมื้อนี้เนาะ
ศรัทธาไทยทุกท่าน
ครับ เพิ่นก็ไปแจกไทบ้านเฮาคือเก่าล่ะ
ที่มา ท่านเทื่อนี้มีความมาทำกัน
ครับ ครับมื้ออื่นแม่น
ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขทุกจะมีมาพานให้คืนบ้านตามบ้าน
มื้อสุดท้าย มื้อสุดท้าย สองหมู่ มันทำสองหมู่ บ่ยากมื้ออื่นอ้
ท่านที่โมทนาแล้วให้เป็นบุญหนุนส่ง
อมสองหมู่บ้าน ครับ เพิ่นกำลังมาครับ
อานิสงส์ส่งให้
บ้านคำตะไก่หมู่ 12เนาะ
ตามดังพาไทย
ครับ <coughs> หลวงพ่อ <coughs> หลวงพ่อ
ขอให้ท่านนั้นได้สมดังพระพรชัยตามที่ฉันแถลงไขกล่าวมาคราวนี
สงฆ์หัวกะมา ครับพระครูกำลัง้
ขอให้มีพรหาทั้งที่ฉันได้กล่าวมานี้เด้อทาน
ย่างครับพระมัน <coughs>
สัพพะทาน
ครับสวัสดีครับ <laughs> ตาย
นี้ ให้มีแท
ครับครับครับ
ง
หลวงปู่สงฆ์ถ่ายพี่เลยวะ
ตัว สุ คน
หลวงปู่สงฆ์
ละนา
<laughs> บ้านคำตะไก่หมู่
ขอให้ท่านมีอายุยืนล้น
12 โอ
ทนอ้ยู่ยืนนาน
ยสอบต่อเพิ่นได้นี่
ตลอดการอา
บ้านอื่นบ่เห็นฮอดหน้าไปเองนี่
ให้สู่ คน เจ้า อย่าได้มีความเศร้า
ค่ายากว่าซั่นครับครับ
เลยคุณสุนทาน
ยากเนาะให้ก็ยากเพื่อนแล้วเอ็นว่ากันเลย
มีอายุยืนนานตลอดกาลชั่วเท่ากองเท่าแก่ชรา
โอ้พระ สงฆ์พระเจ้ามันก็หลายครับ
ฟังคุณลุงคุณป้าเอาอาป้านาเอาฟังคุณตาและคุณยายสู่สุคนวนความ
หลายหลาย
ฉันขอโมทนาน้อมสาธุการต่อยเจือน
บ้าน
มีอายุยืนยาวอย่าได้ลดโยเนีย
คำตะไกลหมู่ 12ครับ
แล้วฟ้า
ตำบลสาสขันธ์อำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ความชาลา
บ้านบ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่า ก็ได้บุญสุนทานทำบุญ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้
ครับบัด
อสำหรับออกทาง
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
อย่าเด้อเป็นไหนเนาะพ่อใหญ่ตี
ขอสองเด้อแม่ป้าให้ทำกันนา
ถ่ายรูปเอาตัวคนทำความดีต้องแชร์นี่
ให้มีกายา
แม่นบ่
กัน
<laughs> เห็นบ่เหมือนผู้ใหญ่บ้าน
เอาไว้ บ่ให้พี่ใส่ยำเทียมมา
<laughs> ผู้ใหญ่ควร
กอง คือดังท้องแข็งปัน
โอ้ ย เป็นไงซอบุตอบปิงครับสวัสดีครับ โอ้มารวมตรงนี้ครับทำบุญน้ำกัน
เป่า
โอ้ยควร
มาเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้ผู้ใหญ่
ใจแนว
สมควรครับเจ้าของบ้านนี่
ได้
เจ้าของบ้าน
แล้ว
คำตะไคร้หมู่สองมา
ยาเจ้า
รถกัน รถนะครับเอาเทลงเทลง
เจ้า ดังท
โอ้สดเลยครับ
ง มีวันนะและความ
ครับเอาไปบ้าน
ตาสุ
อ๋อครับครับครับ
ด้วยกุศลผลทาน
<laughs>
ทานของชาว
โอ้ครับ
ขอให้มีความ
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องมันคำตะไคร้หมู่12ครับ
ความคุณ
ทำบุญทำทานโอ้นะ
ตาม
ดีครับ
จาก
<laughs> ย่างตัว
เปิดตอน คำตาเดียดจะมาพานตลอดการแนวใดให้ซึ้งใจสุขล้นด้วยกุศลศรัทธาเจ้าชาวเฮาได้สั่งก่อ
กลางบ้านอย่างเดียวเอ้ย ย่างต่อ
ความเจ็บก็อย่าได้พอ
2-3หมู่บ้านครับมื้อนี้
ความไข้อย่าได้เห็น
บ้านคำตะไคร้เป็นบ้านแรก
แสงท่านจังเอาแสดงมาทุกตาให้มีสุขทั่วหน้า
แล้วก็สิไปโน่นศรีสวัสดิ์
ศรัทธาเจ้าอยากเจ้าหมอ
ครับ
อัง
โอ้ย
ตลอดทั้งพวกพี่น้องน้อยนุ่มจงลาง
ตะสอนครับพี่น้อง ครับ
มาทานเงินตาให้ดังการเด้อฟ้า
<laughs> ครับ เดี๋ยวน้ำขึ้นนะครับ
มาไปเมื่อ
ครับครับครับน้ำครับ
บอกว่าวัน
ครับโอ้น้ำ
เพื่อน
ครับ
มันมา
ขวดใหญ่ๆ
มีรัฐ
ท่านขวดใหญ่เลย
ประเทศอะไรเฮา
<laughs>
เอามีแม่มาดีครับ
มา
เจ้าดีมีแห้งหรือเปล่า
มี
ครับโอ้ยอยู่ดีแห้งอยู่
ได้ คนจนว่า
อยู่ดีมีแห้งเมื่อ
บา
ทำบุญ
80 กว่าหรือ90 กว่าหรอ
80นี่ละคือส่ง
มาเล่า
น้อยยาย
ตากัน
ครับ เนี่ยอายุยืนอยู่ครับ
กำลังต่อตาบ่มียานมาย้อนไฟ
คนเฮ็ดบุญนะครับเนาะอายุยืนคือว่าสุขภาพแข็งแรง
ที่ตกตอนไปทำใหญ่มหาศาล
<laughs> เอาผู้ช่วยเขาถ่ายรูปซะก่อน
ถือทำกิจการสิ่งไหนบ่มียอกำลังพ่อพาตามไทยต่าง
<laughs> เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน <laughs>
ตังตัวพละกำลังมีแห้งต่อ
เออ บ้านน้อยๆเดี๋ยวก็แล้ว
เพื่อ
<laughs> มีแต่บ้านน้อยๆมื้อนี้ผมมีบ้านใหญ่ก็แล้ว
ปฏิภาณศรัทธาท่านทั้งหลายให้ดังหมายเด้อเจ้า
ครับใกล้สิ
มีคารมคำเรา
สุดหมู่บ้านแล้วคำตะไคร้
ยาไว้ใส่ตอนฝานกับหน่วยก่อน
<laughs> หายใจ
มาสองคำมาดีครับสวัสดีครับคุณบ้านครับผม ปฏิภาณและตามคำพูดพ่อ
ไทยพยาบาลเนี่ยเขารวบโอ้ไทยผู้ช่วยเนี่ย
อายุ ใส่ไปเรื่อย
ของพระจอมธรรมเจ้าสรรเสริญเอิ้นว่า
คำตะไคร้หมู่ 12
ต่อมา ชื่อเสียงดังทั่วฟ้า หรือว่าปฏิภาณกำลัง
เดี๋ยวรถไปนำแล้ว เดี๋ยวรถไปนำแล้วครับบัด
ไปนำ ไปนำ ไปนำ
ครับ ย่าง นี่ เห็นไหม
ขอให้มีตัว
เอาใส่รถผมนำก็ได้ ใส่รถผมนำก็ได้ ครับ ของว่า
ไปบ้านโนนศรีสวัสดิ์มาสิ
แม่น ไปบ้านน้อยๆ นั่นก่อน คำพูดตายอ้อมไปสั่น